ว้าวโอ้ห้แห้งชิปากเราทัไตาเห็นตรงมาบงเยกแล้วให้เรใหาตัว ไก่น้ำโอ้ตับบวไม่เอน้ำไก่น้ำไก่น้ำอุ้ยชิลดินปลาโลมาโอ้ลินน้ำกับอันปลาที่บอกก็ไม่เอาน้ำว้าวอู้ยคืนแบบใหญ่อ้ยสวยงามเฮง เรื่อยเรื่อยโอ้ยตนเอ,อิ่ไปตนมาไปลีนแฮนก็สีแบบบาทเดียวทีร้านที่นี่นะจะเป็นบอลออของแมวนลาน สิเป็นได้คัววะอ่งกผ่านห้าหรมิน่ายอินสย่ยอันกอกอก็ผ <ไป S 2> าดเนาะ<อ>จะได้เคิรเามาดิเกิรเากะเกิรเา้เกิรเาบะไสได้าาไหาโอ้ยยางให่โอ้คาคาคโอ้ินสบ้บาทเข้าง่าย เขาคือไม่มีแต่แนวงามงามยอุ้ยขืนแบบใหญ่เลยก่เติรอู้ืน เพื่อกระลงแต่ว่ามาทีมนี้บริคี้เพื่อกระลงทีิหนาคี้เพื่อกระลงเนื่องจากว่าส่วงนี้เป็นส่วงโลเทชัน,นของเวียดนามทะเลเกย์บ่คคอยงามเท่าไหร่